สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Tower Defense ที่ดีที่สุดใน Roblox นี่เองนะครับ อันนี้จากที่ลองเล่นมาบอกเลยว่าคำนี้ไม่เกินจริงจริงๆนะครับ โดยที่แบบนี้มีชื่อว่า Tower Defense Simulator นั่นเองนะครับ ไม่มีอนิเมะเข้ามาเกี่ยว ไม่มีจุดขายหรือว่าจุดดึงคนที่เป็นอนิเมะเลยสักตัวละครเดียวนะครับ มีแต่ Mechanic Gameplay เราจะชนะหรือแพ้ไม่ได้ขึ้นกับดวงนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเล่นเกมนี้เป็นมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ถ้าเทียบง่ายๆอนิเมะ Tower Defense เนี่ยคือเกมสะสมแล้วก็เบียวตัวละครที่เราชอบนะครับ แต่ Tower Defense Simulator เนี่ยคือเกมวางแผนจริงๆนะครับ มันเหมาะกับ Tower Defense ที่ดีที่สุดในเกม Roblox จริงๆเลย แล้วนี้เนี่ยทำให้คนจำนวนมากไม่ค่อยอิน เพราะมันไม่มีตัวอนิเมะนั่นเองมาพูดกันแบบไม่อวยดีกว่าในส่วนของระบบ gameplay นะครับ ข้อเสียหลักๆคืออาจจะเข้าถึงยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่เซียนการบริหารเงินดีๆนี่เล่นยากมากนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าใจกับตัวเกมยากในระดับหนึ่งนะ จุดแข็งของ map นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นระบบเกมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี mechanic อ่ะอย่างบอสเนี่ยอาจจะมีล่องหนนะครับ อาจจะการ stun อะไรพวกนี้นะเออเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเน้นแค่ damage อย่างเดียวไม่ได้นั่นเองนะครับ มาดูระบบ gameplay กันบ้างนะครับ ในส่วนของ gameplay ก็เป็น Tower Defense ทั่วไปเลยนะครับ เริ่มเกมมามีให้เลือกด่านนะครับ ด่านนี้ก็จะมีระดับความยากง่ายไม่เท่ากันนะครับ บางด่านที่มีความยากเนี่ยก็จะเป็นหลายทางนะครับ หรือว่าอาจจะมีมอนเลือดเยอะเพิ่มขึ้นมา มีมอนเยอะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับระดับของด่านนั่นเอง ยังไม่พอแค่นั้นไม่ใช่แค่ระดับของด่าน มันจะมีเป็นในส่วนของโหมดให้เราเลือกด้วย โดยที่โหมดในตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หก โหมดนะครับ ก็คือมี Easy Casual นะครับ In Inter อ่าเรียกเราเราเรียก Intermediate แล้วกันอ่าอ่านผิดขออภัยนะครับตรงนี้ Mountain Fallen แล้วก็ Force นั่นเองนะครับ โดยที่โหมดที่ยากที่สุดก็คงจะเป็น Force นะครับ เพราะว่าต้องใช้เลเวลถึง หกสิบ เลย แล้วก็เป็นโหมดความยากใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเราได้เล่นไปถึงมอน Fallen แล้ว แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงช่วงแรกๆก่อนที่เราลองเล่นกันไปนะครับ ในช่วงโหมด Easy เนี่ยบอกเลยว่า Easy แต่ก็ถ้าใครสายอนิเมะ Tower Defense ที่แบบเอ้ยไปสุ่มหา ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่าเทรดแล้วเอามาเล่นง่ายๆบอกเลยว่าคนละโลกแน่นอนนะครับแบบนี้อยากให้ลองมาเล่นดูนะครับ โดยที่โหมดมันก็จะเป็นแบ่งเป็น wave นะครับ ถ้าเราเล่นโหมดง่ายเนี่ยมันจะมีประมาณ ยี่สิบ wave นะครับถ้าเราเล่นโหมดยากขึ้นอย่าง Fallen เนี่ยก็จะมีประมาณ สี่สิบ wave Force ก็น่าจะมาประมาณ สี่สิบห้า wave นั่นเองนะครับนี่ โดยที่เริ่มต้นเกมมาเขาก็จะมีสอนบางอย่างนะครับ ถ้าใครเข้าเกมมามันจะมีให้เราลองไปเล่นดูนะเอออันนี้ก็เป็น gameplay ที่เรายกมาให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราให้ดูเต็มๆมันจะนาน แล้วก็ข้อเสียของหลายๆคนตอนนี้ก็คือ brainrot นะครับอ่ะสมองไหลนะก็คือจดจ่อกับ map แบบนี้ไม่ได้นานมากนัก มันก็เลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่อาจจะทำให้ทุกคนเข้าไม่ถึงกันนะครับ ไม่มีอนิเมะให้เราเบียวด้วยนะครับ แต่ mechanic นี้สนุกจริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะเล่นขำๆไปๆมาติดเฉยเลยนะครับ อ่ะก็ gameplay เนี่ยก็จะแยกกันไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูโหมดยากกันบ้างนะครับเผื่อเราเบื่อโหมดง่ายกันแล้วนะโดยที่โหมดที่เราจะยกมาให้ดูก็คือเป็น Molten นะครับไอไอมอมอ Molten ถูกแล้วมั้งอ่ะอ่านผิดขออภัยนะครับโหมดนี้เนี่ยความยากของมันก็คือจะมีเป็นมอนที่เป็นธาตุไฟนะครับ เรียกว่าธาตุไฟก็ได้หรือว่าเป็นมอนลาวาก็ได้นะครับอ่าเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ โดยที่มอนลาวาเนี่ยมันจะมีเป็นการทิ้งร่างปลอมไว้นะครับเรียกว่าเป็นซากของมันก็ได้นะเออไอมอนที่ทิ้งไว้เนี่ยมันเราก็จะต้องยิงให้ตายอยู่ดีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแก้ยังไงเพราะเรายิงเล่นไม่ค่อยช่ำนะครับ เออเนี่ยแหละถึงได้บอกว่า map โหมดนี้อาจจะยากในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่ชินนะครับ ตัวละครเนี่ยเราจะต้องเลือกให้มันดีในระดับหนึ่งนะครับ ตัวละครที่แนะนำก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวทหารถือปืนราคา เจ็ดร้อย ดีมากนะครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ แนะนำให้เก็บเงินซื้อนั่นเองนะ อ่าแล้วก็บางตัวที่มันเป็นใสๆโปร่งแสงนะครับ นั่นคือตัวล่องหนนะครับ ไม่พอแค่นั้นมีตัวบินด้วยนะครับ ตัวบินไม่ใช่ว่าแค่มันจะบินอย่างเดียวบางทีมันมีบินแล้วก็ล่องหนได้ด้วยนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่มี track ของมันอยู่นะครับ ในส่วนของ mechanic เกมเดี๋ยวเรามาดู mechanic เกมมันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะเอออาจจะเอ่อเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าเราเราสรุปกันง่ายๆนะครับ ในแต่ละตัวละครมันจะมีความสามารถพิเศษของมันนะครับ อย่างบางตัวมองเห็นตัวล่องหนได้นะครับ บางตัวยิงตัวแอร์ได้ แต่มันก็จะมีบางตัวที่ยิงตัวแอร์ไม่ได้ แล้วก็ยิงตัวมองเอ่อล่องหนไม่ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนี่มันก็จะแตกต่างกันไป ในส่วนของมอนนะครับอันนี้เรายกตัวอย่างแบบคร่าวๆให้ฟังเฉยๆนะครับอ่าในส่วนของมอนหรือว่าบอสอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมี mechanic ของมันเช่นเดียวกันนะครับ อย่างอ่าเป็นมอนล่องหนที่เราเห็นนะครับบอสล่องหนบอสบินบอสเสกมอนมีด้วยนั่นเองนะครับ โดยที่ชื่อมันจะเป็นแบบประมาณ Necromancer นะ แล้วก็บอสสุดท้ายของ wave นั้นๆนะครับในโหมดนั้นๆนะก็อย่างอันนี้เป็น wave ที่เราเอามาให้ดูนี่ก็คือ สามสิบห้า นะครับไอ้สามสิบห้า ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีบอสที่เลือดแบบมหาโหด แล้วก็สามารถเสกลูกน้องได้ซะส่วนใหญ่อะอาจจะมีลดเกราะได้อ่ะโดน slow ไม่ได้ด้วยก็มีนะครับนี่มันจะมีคำว่า no stun no slow อ่า no เอ่อ freeze หรือเปล่านะครับเออนั่นแหละอันนั้นก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่สามารถโดน ซี ซี ได้นี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าปวดหัวมากนะครับแล้วก็เรื่องตัวละครเนี่ยอันนี้เราลืมพูดไปก็คือมันจะมีตัวที่ตีเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นตีหมู่แล้วกันนะครับเออระเบิดระเบิดรอบๆหรือว่าสิ่งที่ทุกคนเรียกว่า เอ โอ อี นั่นแหละ damage เอ โอ อี บางตัวก็จะต้องใช้ skill นะครับอย่างเอ่อที่เราให้เราดูเนี่ยอาจจะมีเป็นไอ้เจ้าตัวฐานของทหารนะครับอันนี้มันจะมีเป็นการเรียก เอ่อระเบิดลงได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น damage เอ โอ อี นั่นเองแล้วก็รถถังนะครับอ่าอย่างแท้งหรือว่า railgun นะครับ railgun tank เนี่ยก็จะมีเป็นการยิงอ่ายิงระเบิดนะครับโดยที่มันจะทำ damage รอบๆที่มันยิงไปนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราย้อนมาดูบอสก่อนนะครับบอสในอันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะยากมากนะครับเรียกได้ว่ายากมากๆเลยนะเพราะว่าเลือดมันอันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็การปรับโจมตีของแต่ละตัวมันก็จะมีเป็นการสุ่มด้วยปรับ strong ได้ปรับเลือดน้อยสุดได้นะครับเออเรียกงี้แล้วกันนะแล้วก็ปรับสุ่มก็ได้นั่นเองนะครับอ่าโดยที่เราต้องเลือกให้ดีไม่งั้นเราอาจจะไม่ชนะนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อยืดยาวเกินนะครับ gameplay มันก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Mechanic ตัวละครต่างๆเนี่ย อันนี้เรายังเข้าถึงไม่ครบ เพราะว่าเวลเรายังไปไม่สุดนะครับ แล้วก็เราไม่ได้มีงบไปเติมขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของวิธีการปลดล็อกตัวละครมันก็จะมีเงื่อนไขต่างกันไปนะครับ อย่างบางตัวก็จะต้องเลเวลถึงนะครับ บางตัวจะต้องไปนั่งเล่นด่านบางด่านนะครับ หรือบางตัวจะต้องไปนั่งเล่นแบบปลดล็อกของมันเองอยู่นั่นเองนะนี่ แล้วก็รายละเอียดตัวละครเขาก็จะมีบอกอยู่อันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อย่างเจ้าตัวคาวบอยตัวนี้เนี่ยเราต้องไปเล่นใน Badlands สองให้จบนะครับ เพื่อที่จะทำการซื้อ tower ตัวนี้นะครับ บางอันก็ต้องเลเวลร้อยหรือบางอันจะต้องไปเล่นพวก hardcore mode อะไรพวกนี้นะ ถึงจะได้เพชรมาซื้อแบบนี้นี่ คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมแบบนี้อยู่ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เอ้ยพี่ครับตัวนั้นเก่งตัวนี้เก่งเล่นด่านนี้ง่ายนะครับ ฟาร์มด่านด่านนั้นด่านนี้ง่ายนะ แล้วก็ถ้าพูดตรงไหนไม่ถูกใจใครกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็มาเล่าประสบการณ์หรือว่าเสนอเกมที่มันน่าเล่นให้ดูนะก็ไม่รู้จะไปเล่น map อะไรช่วงนี้นะครับ map ดีๆไม่ค่อยมีเลยอย่าง Universal Tower Defense เปิดมาก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ บั๊กก็ยังไม่แก้หลายๆอย่างก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ Vanguard เราก็เล่นอัปเดตจบก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็แอบน่าเสียดายนิดนึงนะ ก็เลยมาลองเล่น map ที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็น Tower Defense ที่ดีที่สุดใน Roblox นะ แต่ก็บอกเลยว่าไม่เกินคำนี้จริงๆนะครับ อันนี้พูดตรงๆจากใจจากที่ลองเล่นหลายๆ map มานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ